สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชมรถคันนี้ค่ะ โตโยต้า วิชคันนี้นะคะ ตอนนี้เราปรับราคาลงเป็นพิเศษให้สำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้ารถปี ศูนย์ห้า นะคะ นี่ สภาพรถเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ รถสภาพภายในยังสวยงามอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ท่านไหนที่อยากหารถเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆนะคะ อ่า มาดูคันนี้ของเราได้นะคะ เราปรับราคาลงให้ลูกค้าเป็นพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ลูกมีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าสีเดิมจากโรงงานสภาพรถเดิมๆเลยนะคะ อืม รอบคันรถสวยงามนะคะ ไม่มีรถ เอ่อ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ลูกค้า นี่สำหรับคันนี้นะคะ สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ลูกค้านี่สี เอ่อ หลอดไฟนะคะ อันนี้โลโก้เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า นี่ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ มีเบาะพับได้นะคะ ลูกค้า สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ภายในเบาะหนังยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบปรับนะคะ ไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้า อ่า สวยงามอย่างนี้เลย ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักมาสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ